สบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าจะเป็นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องต่างประเทศเนาะมาเข้าสู่ช่องสาวพิมพ์ปากเซเนาะจ้ามื้อนี้พิมพ์กะ สิพาเฮ็ดคลิป กินยำเล็บมือนางเนาะกะเฮ็ดเองเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องกะ มีผักกินกับเนาะผัก จ้ะ กะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนเฮ็ดกะมาถ่ายตอนกินเด้เนาะ กะ ก่อนจะไปกินพิมพ์กะขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตาม เขามาให้กำลังใจช่องน้อยๆของสาวพิมพ์ปากเซนะพิมพ์กะขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาเป็นกำลังใจให้เนาะ กะพิมพ์กะ ขอบคุณเนาะขอบคุณจากใจเนาะจ้ะกะไปกิน ยำเล็บมือนางกับสาวพิมพ์ปากเซได้เนาะจ้ะ ไปลงมือกันได้เนาะจ้ะยำเล็บมือนางเนาะ แดงใจบายได้เนาะ เฮ็ดเองเฮ็ดเองจ้ะ มือสาวพิมพ์กับพามาแซ่บเลยเนาะทุกคนเนาะ เยี่ยมคักหลายเนาะแซ่บหลาย สุดยอดเลย คักหลายเนาะ สุดยอดเลยอ่ะ เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะ <laughs> ผักเนาะ ผักสลัดก็งามงามสอง แซ่บหลายเนาะ อืมผักอะ พี่เป็นคนมักกินผักเนาะ ผักอะ พิมกา กินแล้วอะเนาะพ่อแม่พี่น้องและพิมกา สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะกา ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามเขามาให้กำลังใจส่องสาวพิม ปากเซเนาะ พิมกาขอบคุณทุกๆคนเนาะทุกๆกำลังใจเนาะที่เขามาเป็นกำลังใจให้เนาะกะในรายการอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พิมมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้กะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านเนาะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะกะ กะคลิปนี้พิมพ์กะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสบายดีเด้อและกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะจ๊ะบ๊ายบาย